Show man a sign if you're down for the gang. Can't fuck with the gang, we don't fucking pretend. We be busting the clubs, cause you know that we can.
สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกมอ่า ROV นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วธนาคารกรุงไทยนะครับ อ่า อยู่ด้านซ้ายมือล่างนะ ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูนะครับ วันนี้เราจะเล่นตัวนี้ชื่ออะไร เกตเหรอ เกน เกต เดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอเค มีนักเวท มีธนู โอเค เราน่าจะเป็นตัวแทงนะครับ ตัวนี้ คือผมเคยเล่นมาก็หลายทีแล้วนะ ตัวนี้ดีนะ โอ้ตัวนี้ดีนะครับ แต่ตอนแรกมันจะตี มันจะตีเบามาก เอานั่นก็ใช้ นี่ก็ใช้ แต่ตัวเนี้ยเราเห็นแบบว่ายังไงอะ แบบเรายังไม่ใช่ตัวแทงจริงๆอะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่ผมว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวแทงได้นะ ก็อย่างผมเนี่ย เราก็จะใช้ อ่า เซต เซต อ่า อะไรอะ ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อละ ตัว อ่า ตัวแทงอ่ะ
Welcome to Arena of
ตัวผู้ หญิงที่ถือค้อนนี่ใหญ่อะครับ เนี่ย ผมเลือกเหมือน เหมือนกันเลยนะ
Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
ทุก อย่าง แล้วเราก็จะเลือกอันที่ ที่สองหรืออันที่หนึ่งก็ได้ แต่ผมจะเลือกอันที่หนึ่งครับ เพราะว่าผมยังไม่ห้าวเป้ง แล้วเราก็จะมาช่วยเขาตีนะครับ เอาดู เออ เนี่ย
First blood!
คือช่วยตีอ่ะ แต่เราก็ไม่เอาของครับ ดู พวกนี้เป็นไรเนี่ย เราจะรอให้ท่าขึ้นอีกท่าหนึ่งนะครับ น่าจะขึ้นแล้วล่ะตัวเนี้ย เห็นป่ะ เดี๋ยวเราไปหยุดอยู่ตรงนี้ก่อน เนี่ยท่าแรกท่ากระทืบพื้นนะครับ
An ally has been defeated.
เนี่ยเห็นป่ะท่าสองเนี่ยมันเป็นท่าดึงกระชากนะครับ เอาจะแหลกอีกอะไรเนี่ย เออได้ละหนึ่งและสองก็เลือกเสื้อเกราะนะครับ อย่าแทงไออย่าแหลกดิวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
An ally has been defeated.
You have been defeated. An enemy has been defeated.
เจอเพื่อน เรา ออกมานะครับ อู้
An ally has been defeated.
ตาย ตายพร้อมกันเลย <laughs>
An ally has been defeated.
นั่นแน่
An enemy has been defeated.
นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ คือมันจะดูดเข้ามานะครับ ตัวเนี้ย ถ้าไม่ตายมันนะ มันจะดูดระยะใกล้นะ เราต้องกดใช้ใกล้ๆอ่ะ ถึงจะเห็นผลนะครับ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
The hunger is real.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน เราก็จะมาเอาอันนี้เลยนะครับ
Finger licking good.
วิ่งช้ามาก นั่นน่ะ <coughs> ยังไม่เข็ดนะ ยังไม่เข็ด
Ultimate. An enemy has been defeated.
โอเค
An enemy has been defeated. Double kill.
คือมันตีช้านะครับ แต่มันก็ ถ้าเราเล็งดีๆอ่ะ มันน่าจะได้ผลดีนะครับ ด้านซ้ายน่าจะโดนเขา
An enemy has been defeated.
โจมตีเนี่ย หนักนะ
An enemy has been defeated.
แต่เราก็ดูด้านขวาไปอ่ะ ผมว่าน่าจะไหวนะ
The hunger is real.
Onslaught. An enemy has been defeated.
มิเนี่ยแฮปปี้เลย
Ultimate. Your team has destroyed a tower. You have been defeated. Bloodbath.
เฮ้ย แล้วเราเรา ก็
Your team has destroyed a tower.
ได้เพื่อนมาช่วยนะครับ ได้เพื่อนมาช่วยอีกแล้ว
Your team has destroyed a tower.
โอเค
Ultimate.
แล้วก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่เก่งช้า
Onslaught.
Get in my belly.
Dominating. Double kill.
โอเค
Bloodbath.
โอ้ยอมแพ้นะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ